She's perfect. Beauty Inside.
โอ้ยคุณนาย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย กาแฟร้อนกลายเป็นกาแฟเย็นแล้วนะเนี่ย
คุณนาย
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า
I like crazy, foolish, stupid. Party going wild, fist pumping music. I might lose it. Glass to the roof, how we do it, do it, do it. I don't care tonight, she don't care. We like almost there.
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จก็ได้
หืม ช้าตลอดคุณรู้ไหมว่าคุณผู้ชมเนี่ยรอนานแล้วนะคุณกุ้ง
จริงเหรอคะก็ขอนิดนึงขอนิดนึงอ่ะโอเคโอเคค่ะโอเคพร้อมค่ะ
พร้อมหรือยัง จัดผมก่อน พร้อมนะ 5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ She Perfect ค่ะ
ชี Perfect ค่ะ
คุณกุ้ง
ขอนิดนึง นิดนึงค่ะนิดนึง
ทำไมต้องมี อย่างนี้ด้วยล่ะคะ
มันแบบว่าบีดอย่างนี้จะไม่ดังค่ะคุณนี่ขนาดฉันซ้อมมาแล้ว
อ๋อ ซ้อมประมาณ
188 5 ล้านรอบซ้อมเยอะมากถูก
โอ้ โห ขนาดนั้นเลย แหมมาพบกับเราสองคนวันนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าใครที่เอาอยู่ หรือว่าไม่รู้ว่าแฟชั่นตอนนี้มีอะไรอัปเดต
ค่ะ
เราสองคนมาอัปเดตให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่ารายการของเรานะคะจะเปลี่ยนให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยดูสวยขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะแล้วคุณกุ้งมีอะไรมาฝากหรือเปล่าในวันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตคิดว่าตรงนี้เป็นแคทวอล์กนิดนึง
ทำไมล่ะคะ
ขอเดิน pose ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนิดนึง
โอเค
นี่ค่ะชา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  นี่เป็นไงคะคุณอ่ะเจ้ากางเกงตัวนี้
โอ้โห บอกได้คำเดียวค่ะ
เป็นยังไง
เปรี้ยงเวอร์
เปรี้ยเลยเปรี้ยเปรี้ยเลย
เออค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะคุณกุ้ง
หลายๆคนที่บอกว่าอุ้ยทำไมจะต้องเดินโชว์ขนาดนี้
ค่ะ
ไม่โชว์ไม่ได้เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเจ้ากางเกงตัวนี้กันค่ะซึ่งเขามีชื่อแบบเก๋ๆว่ากางเกง Disco Pants นั่นเองค่ะ
อ๋อ disco pants เนี่ยดิฉันก็รู้จักนะคะ ต้องบอกว่าวัยรุ่นสมัยนี้ หรือว่าคนที่อินเทรนด์สุดๆเนี่ย ถ้าไม่มีเจ้า disco pants ไว้ในครอบครองนะคะ เอาสุดๆเลยค่ะคุณ
อย่างนี้แสดงว่าคุณก็แอบเอาเหมือนกันนะจ๊ะ
ขอโทษนะคะ สวยเซเลบขนาดนี้ไม่มีทางเอาแน่นอนค่ะ แต่เผอิญเนี่ยแหวกว่ายไปแย่งซื้อกับเขาไม่ทันค่ะคุณ
มันอย่างนี้ไงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์นี้มันมาแรงมาก
ใช่ค่ะ
เดินไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสยองสยามอย่างนี้เขาก็ต้องใส่เจ้ากางเกงตัวนี้กันอย่างแน่นอนนะคะ
นี่คุณกุ้ง
ค่ะ
พูดขนาดนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นแฟชั่นสมัยไหนนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกสุดเลยนึกว่ามันเพิ่งมาเพราะว่าแบบว่าเห็นแบบอุ้ยคนนั้นก็ใส่คนนี้เพิ่งรู้ว่าจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยมันมีมานานมากรู้ตอนไหนรู้ไหมรู้ตอนหยิบกางเกงขึ้นมาใส่จากที่บ้านค่ะอาม่าที่บ้านบอกว่า
อ๋อ ทำไมคะ
เหมือนม่าตอนสาวๆเลย
โอ้โหอาม่าเปรี้ยงมาก
ม่าก็มีเหมือนกันอย่างนี้ม่าก็มีเหมือนกัน
อาม่าเปรี้ยวมาก
ม่านึกว่าเราไปขโมยม่ามา
ไม่ใช่ใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันฮิตกันมาแต่แบบว่าอุ้ยสมัยคุณท่องคุณทวดแล้วเนาะมันแบบฮิตมานานแล้วช่วงนี้เนี่ยอุ้ยเทรนด์แบบนี้ก็กำลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
เอ อ ใช่แล้วค่ะและสำหรับเจ้า disco pants แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะใส่แล้วเป๊ะ แล้วก็ perfect นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นสาวๆที่มีเจ้าเนื้อหน่อย
ค่ะ
ก็อาจจะเครียดนิดนึงไม่มั่นใจคุณกุ้ง
เครียด
เพราะว่ากางเกงเจ้า
เนาะ
disco pants เนี่ยนะคะ จะมีบริเวณที่เป็นสะโพก หรือว่าน่องรวมไปถึงต้นขาเนี่ยจะเน้นสัดส่วนโดยเฉพาะเลย
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาพบกับเราสองคนเนี่ยเรามีวิธี mix and match อยู่แล้ว
วิธีอะไรคะที่จะสามารถทำให้ใส่เจ้ากางเกง disco pants ได
ก็บาง้คนเนี่ยนะคะอาจจะเป๊ะเป็นบางส่วนเป๊ะช่วงสะโพกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าไม่เป๊ะสักส่วนเลยเหรอคะ
อะไรนะคะ
ถ้าไม่เป๊ะเลยสักส่วน
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราจะเริ่มก่อน ถ้าเกิดไม่เป๊ะช่วงสะโพกใช่ไหมคะเราก็อาจจะหาเสื้อที่เป็นตัวยาวๆหน่อยแบบนี้
อ่ะ
ใส่ลงมาปิดช่วงสะโพก
อ๋อ พอดีเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติตรงช่วงน่องแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะเป็นแบบเกาหลีหาถุงเท้าแบบฟูๆหน่อยมาใส่อะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่ะ อ๋อ
แล้วก็โชว์เป็นเรียวขาไปก็สวยเหมือนกัน
ก็สามารถจะนำมา mix and match ได้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะอุ้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านที่แบบว่าอยากจะใส่เจ้า disco pants แบบนี้ก็อย่าลืมนำวิธีดีแบบนี้ไป mix and match ได้นะคะ
คุณกุ้งคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับในช่วงหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยยังได้พบกับสาวที่เปรี้ยว ที่เขาจะมาบอกวิธีที่ไม่ลับอีกต่อไปให้คุณเนี่ยสวยแล้วก็เป๊ะเวอร์ค่ะ
อยากจะทราบแล้วแหละว่าช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรเด็ดมาฝากกันบ้างคุณผู้ชมทางบ้านก็ห้ามพลาดนะคะ
She's perfect.
คุณสาวๆที่ฝันอยากมีหุ่น firm ขาวสวย perfect จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปกับโดนัทส้ม Miracle Slim Go สูตรเทพที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งจากเกาหลี กินไม่อั้นทำให้ไม่อ้วนสำหรับคนที่กินจุบจิบตามใจปากไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งชะเอมเทศ พริกชาเขียว กระบองเพชร ส้มแขก โคเอนไซม์ Q10 แอลคาร์นิทีน และส่วนผสมสำคัญกับสารสกัดจากโสมที่ได้รับรางวัลการันตีมามากมายจากหลายสถาบัน ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตจากอย.ครบสูตรความสวยในหนึ่งเดียว ทานง่ายไม่ยุ่งยากเพียงวันละ1แคปซูลเวลาไหนก็ได้ รับรองว่าคุณจะมีหุ่นที่พร้อมเพรียว ผิว bright หน้ากระจ่างใสอมชมพูเหมือนอย่างดารานักร้องเกาหลี confirm ความขาวใสหุ่นเป๊ะ โดยนางเอกสาวชื่อดังแตงโมภัทริดา ที่ได้พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง คุณก็สามารถเป็นเจ้าของผิวที่สวยและรูปร่างที่ดีแบบนี้ได้เช่นกัน
เคยเครียดเรื่องผิวไม่ขาว รู้สึกเป็นปมด้อยกับชีวิตมากๆเลยค่ะ แต่พอได้มาลองโดนัทกล่องส้มนี้ที่เพื่อนแนะนำให้ ผิวก็ค่อยๆขาวใสขึ้น แต่ยังไม่พอนะคะ รูปร่างก็ยังเพรียวอีกด้วยค่ะ ตอนนี้สวยได้ดั่งใจแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะ โดนัทกล่องส้มนี้สุดยอดเลยค่ะ
ได้ลองทานเจ้าโดนัทกล่องส้มนี้มาประมาณ 1 เดือนแล้วล่ะค่ะ เห็นผลไวมากๆเลยนะคะ ชุดรัดรูปที่เคยไม่กล้าใส่ ตอนนี้ใส่ได้สบายมากเลยล่ะค่ะ ผิวที่เคยคล้ำนะคะ ตอนนี้ก็ขาวกระจ่างใสจนเพื่อนๆยังทักว่าเป็นนักร้องเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดเลยนะคะเจ้า Miracle Slim Go กล่องนี้
รีบปฏิวัติตัวเองด่วนอย่าให้ใครหาว่าคุณตกเทรนด์นะคะ กับ Miracle Slim Go ช่วงนี้ขอบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมาก ๆสำหรับคุณโดยเฉพาะ จากปกติราคา 1,890 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาท แต่ถ้าคุณสั่งซื้อโดนัทกล่องส้ม Miracle Slim Go 2 กล่อง แล้วแถมให้อีก 1 กล่องฟรีทันที ในราคา 3,000 บาทเท่านั้น ยังไม่หมดนะคะ คุณยังได้รับกาแฟ Coffee Shape Bright Boom ที่ช่วยกระชับทรวงอกและภายในของคุณสุภาพสตรี มูลค่า 320 บาทอีก 1 กล่องฟรีทันทีอีกด้วย และสิทธิพิเศษสุดๆ ของผู้ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อโดนัทกล่องส้ม จะได้รับกระเป๋าสุดเก๋แฟชั่นใหม่สไตล์เกาหลีไปเลยทันที 1 ใบ มูลค่า 1,290 บาท มีให้เลือกถึง 3 แบบ 3 สไตล์ให้ตรงใจคุณ ทั้งแบบ Pretty Girl Sexy Girl และ Luxury Girl แต่ละแบบสามารถเลือกสีได้ด้วย ของมีจำนวนจำกัดสำหรับ 20 สายแรกเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อยากสวย perfect อย่ารอช้า รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อโดนัทส้มได้ที่ Easy Shop โทร 02 297 2000 และ 02 297 2200 สินค้ารับประกันคุณภาพไม่เห็นผลยินดีคืนเงินภายใน 7 วัน
Easy Beauty.
เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็ได้เวลาเฉลยเคล็ดลับความสวยและก็ความ perfect กันแล้ว กับช่วง Easy Beauty ค่ะ อย่างที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญสาวสวยค่ะมาเยี่ยมเราสองคนในรายการด้วย ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เพราะว่าเขายังจะหอบเอาเคล็ดลับความสวยเนี่ยมาฝากเราด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดพูดถึงชื่อเธอแล้วนะคะ ในเรื่องของความเปรี้ยว ความฮอตเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเธอแน่นอน ในทำเนียบดารานะคะ
อืม
ต้องบอกได้เลยว่ามีชื่อเธออยู่ใน list แน่นอน เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาพบกับเธอคนนี้เลยดีกว่าค่ะ คุณโอรุ่งระวีวลิจินดากุลค่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะ
เชิญคุณโหนั่งก่อนเลยค่ะ
โอ้เชิญเลย โอ้โหสวยมาก
อื้อฮือ
เดินเปล่งออร่ามาแบบว่ายาวไกลเลยทีเดียว
ต้องยอมนะ
สวยมากเลยอะค่ะคุณโหค่ะ ตัวจริงเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
สวยมา
อื้อฮื
ก
อคุณน้องก็น่ารักไม่เบาเลยนะคะ
ๆมาขอบคุณ
คือต้อง
เออ
ค่ะคุณพี่พี่ชมคุณพี่กันหล่อให้คุณพี่ชมกลับเนี่ยแหละค่ะ
บอก คือต้องบอกนะว่าความขาวแล้วก็ความวิ้งของคุณโอเนี่ยแบบว่าเปรี้ยงเข้าตาอย่างนี้เลยนะคะ
อืม ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
คุณน้องคุณ
จริง
โอ้โ
น้อง
ค่ะ
ฮขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณน้อง
กล้าเล่นกล้าเล่น
ก่อนหน้านี้เคยเจอคุณโอมาเยอะแล้วเคย
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานกันด้วยต้องบอกอีกหนึ่งครั้งว่าต้อง
<chuckles>
ว่า
บอกจริงนะคะว่าผิวเป๊ะหน้าเป๊ะหุ่นเป๊ะมาก
สวยมากสวยแบบนี้มาแบบแต่
โอ้โฮชมกันเสียขนาดนั้น
ค่ะ
ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่แล้วมีวิธียังไงบ้างคะคุณ
เออ เคล็ดลับเคล็ดลับ
อย่างเราเป็นผู้หญิงเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งเรานอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราควรจะออกกำลังกายให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่อาหารที่เราทานเนี่ยก็ต้องเลือกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทานสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่แบบ
แบบว่าซีซัวทั่วไป
ใช่อาหารที่มีไขมันแบบเมื่อก่อนชอบทานมากพวกของทอดของอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
เราก็ชอบคุณพี่
แล้วเดี๋ยวนี้เราก็แบบเปลี่ยนไงปรับเปลี่ยนตัวเองแบบพยายามทานแป้งให้น้อยลง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแบบ ทานแบบพวกผักเยอะๆผลไม้เยอะๆน้ำผลไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าดูแลเรื่องอาหาร
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้คือแบบเราถ่ายละครหนักมากแล้วแบบร่างกายโทรมมากคืออย่างบางทีเลิกแบบตี
ค่ะ
3เนี้ย9 โมงเช้ามีต่ออะไรอย่างเงี้ย
น้องขออนุญาตคุณพี่มีช่วงโทรมด้วยเหรอคะ
มีสิคะคุณน้องค่ะ
จริเหรอไม่เคยเห็นโทรมเลย
สิวผุดขึ้นมานี่เหมือนทำนาสิวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผิวคล้ำมาก
จริงเหรอ
ต้องบอกนะว่า
น่าเชื่อจริงๆน่าเชื่อจริง
พอมาดูใกล้ๆเนี่ยความคล้ำหรืออะไรไม่เคยที่จะเห็น
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีร่องรอยเลยนะ ไม่มีร่องรอยเลย
เป๊ะมากนะขาววิ้งสวยขนาดนี้
คุณน้องก็ขาวนะคะ แอบไปทานอะไรมาหรือเปล่าสองคนเลย ใช่ไหม
แล้วคุณโอนี่มีตัวช่วยยังไงล่ะคะ
มีตัวช่วยแน่นอนค่ะ อันนี้ค่ะ ชื่อว่าโดนัท Miracle Slim Go ค่ะ
โอ้โหกล่องดูน่ารักมากเลยอะ
ใช่ มันเป็นตัวช่วยสำหรับโอโดยเฉพาะเลยนะคะอย่างเวลาเราแบบว่านอนดึกร่างกายอ่อนเพลียแล้วหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวช่วยตัวนี้สามารถทำให้เราฟื้นจากสภาพที่แบบแย่ๆภายใน 7 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
7 วันคุณผู้ชม
ใช่
7 วันนี้คือสวยอย่างนี้เลย
ใช่ แต่ตอนแรกโอก็กลัวนะ กลัวว่าเฮ้ยเพื่อนแนะนำอะไรมาเป็นยาลดความอ้วนหรือเปล่า เพราะตอนแรกเราเคยกินไง พวกยาลดความอ้วนทั่วไปที่เพื่อนเอามาขายให้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันแย่มากๆเลยอะไรเงี้ย หายใจไม่ค่อยออกกินแล้วแบบว่ามันมีเอฟเฟกต์หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้สมองช้าคิดช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเราก็เลยแบบเอ้ยลองตัวนี้ดูตัวนี้ก็แบบช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นนี่ก็แบบว่า
ใช่
perfect กันแล้วใช่ไหมคะ
มันมีเอฟเฟกต์ด้วย
น้องไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยผิวก็ยังแบบดูกระจ่างใสเรียกว่าเป็น 2 in 1 เลยนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้โหพูดแบบนี้ฟังแล้วก็ปลื้มเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะได้ข่าวมาว่าเจ้า Miracle Slim Go หรือโดนัทของเราเนี่ยยังขายดีขายดิบขายดีมากเลยที่ประเทศของเกาหลีด้วยอันดับหนึ่งเลยนะคะคุณ
อันดับหนึ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
คือเป็น 2 in 1ไงคือเราไม่ต้องแยกว่าอันนี้สำหรับให้เรา
ผิว
หุ่นดี หรือว่าอันนี้สำหรับผิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ทานตัวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะ
เป็น 2 in 1 ใช่ไหมคะคุณโห
ใช่ค่ะ
อันนี้คือทานตัวเดียวเนี่ยได้มาเลยตั้งแต่แบบว่าเรื่องผิวแล้วก็เรื่องหุ่นเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตรบกวนถามนิดนึงว่าเราวิธีทานล่ะคะ มันทานยากยุ่งยากอะไรยังไงหรือเปล่า
ง่ายมากเลยค่ะสำหรับสาวๆ ทานเวลาไหนก็ได้
ตอนไหนก็ได้
1 เม็ด
สุดยอด
มันง่ายมากเลยนะคะ
ง่ายมากค่ะกับความสวย
ขี้หลงขี้ลืม
อ้าว
คือยาบางชนิดหนึ่งอย่างต้องทานก่อนอาหาร
หลังอาหารอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดโอ้โหเม็ดเดียวทานได้ทุกเวลานี่มันสุดยอดเลยนะ
นึกได้ตอนไหนก็หยิบขึ้นมาทานตอนนั้นได้เลยว่างั้นเถอะโอ้ลดจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
perfect มาก
นี่แหละค่ะโอถึงเอามาให้ดูว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง เห็นไหมคะขวดเบ้อเร่อเลย
ใหญ่
รู้จักไหมรู้จักไหมเอ่ยว่านี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะคุณพี่
โสมค่ะ
มันใหญ่มากจริงๆ
ในกล่องอันนี้จะมีสารสกัดของโสมด้วย ซึ่งยี่ห้ออื่นไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยได้ข่าวมาด้วยนะคะว่า Miracle Slim Go เนี่ยยังขายดิบขายดีในประเทศเกาหลี
อันดับหนึ่ง
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันดับหนึ่ง
และประเทศไทยเราก็นำมาที่แรกด้วย และโสมอันนี้นะคะ มีรางวัลการันตีหลายใบเลยค่ะมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
อู้มีรางวัลการันตีด้วย
ใช่
ขนาดสมมีรางวัลการันตีขนาดนี้แสดงว่าคุณประโยชน์ที่คุณผู้ชมจะได้รับไปนี่แบบว่าเต็มเปี่ยมแน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ คุณสมบัติของโสมก็มีอยู่มากมายเลยนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณแข็งแรงสดใสเปล่งปลั่งค่ะ
โอ้
แล้วก็แถมยังมีโคเอนไซม์ Q10 ช่วยชะลอความชรา แล้วก็ความเสื่อมสภาพของผิวด้วยนะคะ
โอ้โห
ถ้างั้นคุณกุ้งควรจะทานเยอะนะคะ
ใช
อย่างนี้ขอ่หมดเลยกลับบ้านเลย่ได้ไหมคะ
ไม่ใช ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ได้เหรอคะอันนี้
นี่ค่ะกล่องนี้เท่านั้นค่ะ
แพงกว่าค่าตัวเราอีกนะคะ
เขาสกัดมาแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือสกัดสิ่งดีๆรวมไว้อยู่ในนี้แล้ว
กล่องเดียวใช่
Miracle Slim Go
โดนัทของเรากล่องนี้แล้วใช่ไหมคะอุ้ยเลิศจริงๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแพรก็ได้ข่าวมาด้วยว่านี่คือสูตรที่2 แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันแตกต่างจากสูตรแรกยังไงอะคะ
สารสกัดทุกอย่างยังคงเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะแค่เพิ่มตัวชาเขียวเข้ามาและตัวชาเขียวเนี่ยทุกคนต้องรู้ดีใช่ไหมคะว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะทำให้
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ร่างกายแข็งแรงค่ะเหมือนการดีท็อกผิวนั่นเอง
อ ก็ทำให้แบบว่า
อุ้ย
ดีท็อกร่างกาย
ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
perfect มาก
สุดยอดจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักแบบลดเร็วแบบนี้เนี่ย มันมีความปลอดภัยไหมคะ
ค่ะ มีความปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะสารสกัดทุกตัวเนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ เป็นแบบ natural เลย
คือไม่ตกค้าง
ไม่ตกค้างค่ะก็มีส่วนผสมของกระบองเพชรซึ่งกระบองเพชรเนี่ยจะช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกายค่ะ
ค่ะ อ๋อเวลาเราทานไขมันเยอะๆก็ตัวนี้ก็จะช่วยได้
ใช่ค่ะแล้วก็มีผลส้มแขกแล้วก็จะช่วย สลายไขมันที่มีอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ลดไขมันที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ด้วยค่ะ
อ๋อคือแบบว่าทั้งแบบว่าเอาอันเก่าออกไป
ไป
อันใหม่ก็ไม่ต้องเอาเข้ามาให้ฉัน่
ใช
เรียกกันเนี่ยว่ามีการันตีกันถึง2สูตรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ สวย perfect ได้ภายใน7วันค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมทางบ้านที่บอกว่าอยากจะสวยภายใน7วันแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
7 วันเท่านั้น ใช่ค่ะ
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ตอนต้นชั่วโมงเนี่ยคุณโอแอบกระซิบมาว่ามีโปรโมชั่นเนี่ยจะมาฝากให้กับคุณผู้ชมที่บ้านด้วย
กระซิบมา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะเก็บความสวยไว้คนเดียวว่างั้นเถอะอ่ยากจะกระจายส่งต่อความสวยกับคุณผู้ชมได้แบบ
ใช
ใช่ค่ะ
สวยบ้าง
เขาเรียกว่ากระจายความ perfect ให้กับคุณผู้ชม
โปรโมชั่นก็คือเราขายนะคะ 1,890 บาทเราไม่ขายค่
หนึ่ง
ทำ
ะ
กล่องใช่ไหม
ไมคะให้น้องฟรีกลับบ้านไปเลย
ไม่ใช่ค่ะลดเหลือ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
คือจาก
ใช
800
1,890 บาท
่ใช่
ไม่ขาย
พอมาอยู่ในรายการเราเหลือเพียงแค่
ใช่ 1,500 บาท
1,500 บาท พี่โอคะ
พิเศษมาก
มันพิเศษน้อยไปขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
ยังไม่พอนะคะ
อ๋อยังมีอีกเหรอคะ
เราซื้อ 2 กล่อง
แค่นี้น้องก็ซื้อแล้วนะคะเนี่ย
ยังอย่าพึ่งค่ะฟังก่อนนะคะเราซื้อ2กล่องแล้วแถมอีก1กล่องด้วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คือ
อ้าว
ยังไม่จบ
ยังไม่อีกเหรอคะ
3,000 ได้ 3 กล่อง
ยังไม่จบนะคะยังแถมกาแฟ Coffee Shape Bright Boom ด้วยนะคะกระชับทรวงอกอะไรอย่างนี้
โอ้ โอ้
ขอย้ำอีกนิดนึงแล้วกันโชคชั้นที่1เนี่ยคือ 90 บาท
ใช่ค่ะ
พอมาอยู่ในรายการเหลือเพียงแค่ 1,500 บาท
ใช่ค่ะ
นี่คือโชคชั้นที่ 1 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นไม่พอโชคชั้นที่ 2 ซื้อ 2 กล่องฟรีอีก 1 กล่องเท่ากับ
อ่า
3,000 บาทเนี่ยได้ไปเลย 3 เดือน
ใช
สามกล่องอะ
ตก่วัน
ใช่
ละแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วจะบอกนะคะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยสามารถกินได้ 30 วัน
เออ
30 วัน วันละ 1 เม็ด30 บาท
แล้วก็ยังได้กาแฟไปดื่มตอนเช้า
ถูกมาก
ใช่ค่ะ
คุ้มเวอร์
ถูกจริงๆต้องบอกว่ามันแบบว่าตกวันละ30นี่ถูกกว่านั่งแท็กซี่อีกนะคุณผู้ชม
ทั้งถูกและดีค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่คือพอก้าวไปนี่ก็35แล้วนะ
โอ้ โอ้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 
อันนี้ไม่ต้องก้าวอยู่ที่บ้านทานตอนไหนก็ได้แค่ 1 เม็ด
โอ้
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดจริงๆอ่ะ
ผิวดีหุ่นเป๊ะยังหายใช่ไหมคะ
perfect ไปหมดทุกอย่างเลยค่ะทั้ง
โอ้
นี่
ย
ราคาทั้งได้แบบสุขภาพด้วยผิวดีหุ่นเป๊ะหน้าใสหน้าสวยด้วย
แบบว่า 2 in 1 ภายใน 7 วันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่บอกว่าอยากจะ perfect อย่างพี่โอแบบนี้แล้วเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดย้ำอีกหนึ่งรอบเลยว่า
ค่ะ
3,000 เอาไปเลย 3 กล่องนะจ๊
แล้วก็ยังได้
ค่ะ
ะ
กาแฟด้วยอีกหนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่บอกว่าเวลารู้เคล็ดลับความสวยแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะสวยเลยตอนนี้นะคะจะต้องรีบโทรกริ้งกันมาเลยค่ะที่เบอร์
เชิญเลย
022972200 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะสิทธิพิเศษแบบนี้กับราคาพิเศษแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะที่เบอร์ 022972200 นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอมากๆเลยที่
ค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็มาบอกเคล็ดลับดีๆแบบนี้กับเราค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณ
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 พี่โอ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รุ่งรวีมากเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปออกกำลังกายกันแบบบินค่ะวิธีบินอย่างนี้ค่ะคุณบินค่ะ
คุณกุ้งคะ ไม่ใช่นกนะคะจะมาบินบงบินอะไรอย่างนี้
บินได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมทางบ้านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะพาไปบินบินอย่างนี้ได้ยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
She's perfect.
คุณสาวๆที่ฝันอยากมีหุ่น firm ขาวสวย perfect จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปกับโดนัทส้ม Miracle Slim Go สูตรเทพที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งจากเกาหลี กินไม่อั้นทำให้ไม่อ้วนสำหรับคนที่กินจุบจิบตามใจปากไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งชะเอมเทศ พริกชาเขียว กระบองเพชร ส้มแขก โคเอนไซม์ Q10 แอลคาร์นิทีน และส่วนผสมสำคัญกับสารสกัดจากโสมที่ได้รับรางวัลการันตีมามากมายจากหลายสถาบัน ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตจากอย.ครบสูตรความสวยในหนึ่งเดียว ทานง่ายไม่ยุ่งยากเพียงวันละ1แคปซูลเวลาไหนก็ได้ รับรองว่าคุณจะมีหุ่นที่พร้อมเพรียว ผิว bright หน้ากระจ่างใสอมชมพูเหมือนอย่างดารานักร้องเกาหลี confirm ความขาวใสหุ่นเป๊ะ โดยนางเอกสาวชื่อดังแตงโมภัทริดา ที่ได้พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง คุณก็สามารถเป็นเจ้าของผิวที่สวยและรูปร่างที่ดีแบบนี้ได้เช่นกัน
เคยเครียดเรื่องผิวไม่ขาว รู้สึกเป็นปมด้อยกับชีวิตมากๆเลยค่ะ แต่พอได้มาลองโดนัทกล่องส้มนี้ที่เพื่อนแนะนำให้ ผิวก็ค่อยๆขาวใสขึ้น แต่ยังไม่พอนะคะ รูปร่างก็ยังเพรียวอีกด้วยค่ะ ตอนนี้สวยได้ดั่งใจแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะ โดนัทกล่องส้มนี้สุดยอดเลยค่ะ
ได้ลองทานเจ้าโดนัทกล่องส้มนี้มาประมาณ 1 เดือนแล้วล่ะค่ะ เห็นผลไวมากๆเลยนะคะ ชุดรัดรูปที่เคยไม่กล้าใส่ ตอนนี้ใส่ได้สบายมากเลยล่ะค่ะ ผิวที่เคยคล้ำนะคะ ตอนนี้ก็ขาวกระจ่างใสจนเพื่อนๆยังทักว่าเป็นนักร้องเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดเลยนะคะเจ้า Miracle Slim Go กล่องนี้
รีบปฏิวัติตัวเองด่วนอย่าให้ใครหาว่าคุณตกเทรนด์นะคะ กับ Miracle Slim Go ช่วงนี้ขอบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมาก ๆสำหรับคุณโดยเฉพาะ จากปกติราคา 1,890 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาท แต่ถ้าคุณสั่งซื้อโดนัทกล่องส้ม Miracle Slim Go 2 กล่อง แล้วแถมให้อีก 1 กล่องฟรีทันที ในราคา 3,000 บาทเท่านั้น ยังไม่หมดนะคะ คุณยังได้รับกาแฟ Coffee Shape Bright Boom ที่ช่วยกระชับทรวงอกและภายในของคุณสุภาพสตรี มูลค่า 320 บาทอีก 1 กล่องฟรีทันทีอีกด้วย และสิทธิพิเศษสุดๆ ของผู้ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อโดนัทกล่องส้ม จะได้รับกระเป๋าสุดเก๋แฟชั่นใหม่สไตล์เกาหลีไปเลยทันที 1 ใบ มูลค่า 1,290 บาท มีให้เลือกถึง 3 แบบ 3 สไตล์ให้ตรงใจคุณ ทั้งแบบ Pretty Girl Sexy Girl และ Luxury Girl แต่ละแบบสามารถเลือกสีได้ด้วย ของมีจำนวนจำกัดสำหรับ 20 สายแรกเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อยากสวย perfect อย่ารอช้า รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อโดนัทส้มได้ที่ Easy Shop โทร 02 297 2000 และ 02 297 2200 สินค้ารับประกันคุณภาพไม่เห็นผลยินดีคืนเงินภายใน 7 วัน
Beauty Spy.
อุ๊ย กุ้งไม่ได้บ้านนะคะคุณผู้ชม เพียงแต่แค่กำลังซ้อมบินอยู่ก็เท่านั้นเองค่ะ เฮ้ยแต่ตอนนี้กุ้งก็ชักจะหวั่นๆใจอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคนเราเนี่ยจะบินได้ยังไงจริงๆค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยนะคะเขายืนยันหนักแน่นแล้วก็ confirm มาเลยว่าสามารถทำให้กุ้งเนี่ยบินได้จริงๆค่ะคุณผู้ชม อุ๊ยลืมแนะนำเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกุ้งอยู่หน้าสถานที่ที่จะทำให้เราเนี่ยบินได้จริงๆค่ะ เป็นสถานที่ที่ทำให้สาวๆนะคะ ทั้งสวยเราก็มีความสุขกับการบินด้วยนะคะ บินได้จริงๆค่ะ นี่ก็บินได้ นั่นก็บินได้โอ้บินได้จริงๆค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยกุ้งต้องขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะมาบินกับเขาบ้างแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาเล่นเจ้าโยคะบินเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเทรนเนอร์ทั้งสองท่านก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
My name is Patricia Duchossois. I'm the owner of the Pilates Station and the creator of the Yoga Fly.
แชมเปญนะคะเป็นเทรนเนอร์สอนโยคะฟลายค่ะ
ค่ะ
นะคะ
คุณครูแชมเปญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณครูแพทริเซีย
ค่ะ
นะคะ วันนี้เนี่ยคำถามแรกอยากจะถามก่อนเลยว่าแรงบันดาลใจในการนำโยคะบินเนี่ยมาถึงเมืองไทยค่ะ
ค่ะ Well, I'm coming from dance background. I was a dancer long time ago, and then I became a Pilates practitioner. Then I've been always inspired by body movement, and looking to the Cirque du Soleil was inspiring me a lot to create this body movement, this yoga fly. Yoga fly so is coming a little bit from aerial dance, but it's also coming from yogi who are already using suspension, but not like a hammock. It's just a suspension that, and they use that for many years, many decades already. So I will say Yoga Fly really is coming from this background, aerial dance, and it's a combination of Pilates dance and aerial dance. So it was very nice to bring something that also Thai people really, really like so much. So it's really something who inspired, I think, a lot of people. People are happy to perform this yoga fly, and well, it's really great. Yeah.
วันนี้ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์ทั้งสองท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาแนะนำสิ่งดีๆแบบนี้กับกุ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกุ้งพร้อมที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะไปบินกันตอนนี้ขอตัวไปบินก่อนนะคะ เป็นไงคุณแพรเชื่อหรือยังว่าถึงไม่ใช่นกก็บินได้
โอ้เชื่อแล้วค่ะ I believe I can fly ค่ะคุณกุ้ง
นะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ หมู่บ้านกลองทอง Tropical เฉลิมพระเกียรติร9ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกิ๊บเก๋มาก
สถานที่แบบสุด modern เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตอะไร และพาไปที่ไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ในรายการ She Perfect ค่ะ
She perfect ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ